สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ สอง นะครับผมวิ่งรูดห้ากับศูนย์ สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดห้าสาม หนึ่งหกสี่ สำหรับ เจ็ดห้า นะครับผมเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็ สามหนึ่ง เป็นล่างชุดสี่ตัวแล้วก็ หนึ่งหกสี่ เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางเข้าเฉพาะล่างชุดหกตัวนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา เจ็ดห้า เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สามตัวก็เกือบเข้านะครับผม ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี เจ็ดศูนย์สี่ หกสามห้า เป็นจะอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด สาม และก็ สี่ เจ็ด มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็ เจ็ดหก สามมี สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด แล้วก็ สามแปด สำหรับ สี่ นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด และก็สี่เก้า สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีเจ็ดเจ็ด สามสาม แล้วก็สี่สี่ สำหรับสามตัวนะครับผมศูนย์หกห้า แปดเจ็ดสี่ เก้าสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หกสี่สอง หกสี่เก้า และก็เจ็ดสามสี่นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก หรือว่าเจ็ดเก้านะครับผม สามมีสามสี่ สามห้า สามแปด สำหรับสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด เบิ้ลเจ็ดเจ็ด สี่สี่นะครับผม สามตัวศูนย์หกห้า เก้าสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หกสี่เก้า และก็เจ็ดสามสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ